สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับรายการ aiiRki Channel ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นกันในส่วนของ class Gunslinger ครับ ตัวนี้ก็มีน้องๆขอมากันสักพักหนึ่งแล้วแหละ แต่ก็เพิ่งเอามาลงได้นะฮะ ซึ่งเป็นตัวที่ ห้า แล้ว จริงๆ ตัวไหนมาก่อนมาหลังไม่สำคัญนะฮะ เพราะว่าผมจะทำได้ก็ต่อเมื่อมี class gem ของ class นั้นๆแล้ว แล้วก็ดูอีกทีหนึ่งตามเรตติ้งที่น้องๆต้องการนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ โอเค เราไปดูความสามารถของ Gunslinger กันดีกว่า และไปดูดีกว่าว่า class gem จะทำให้เจ้านี่เก่งสักแค่ไหนเชียว ไปดูกันเลย มาดูกันที่การโจมตีปกตินะฮะ จะเป็นการยิงปืนซ้ายขวาสลับไปสลับมานะฮะ ความรุนแรงจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม เท่า และระยะการยิงจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบบล็อกนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเรากระโดดยิงจะ การตกสู่พื้นจะชะลอลงนะฮะ อารมณ์เหมือนกับว่าเราบินได้และกำลังค่อยๆลอยตัวลงพื้นนะฮะ นี่ฮะ แล้วเราจะยิงดิ่งออกมา แต่ว่าเราจะต้องยิงให้โดนตัว monster นะฮะ ไม่งั้นเราจะตกลงสู่พื้น นี่ครับ เหมือนเราบินได้เลย เนี่ย พอไม่มีอะไรให้ยิงเราก็จะร่วงลงมาแบบนี้เลยนะฮะ อยู่ได้ประมาณ สอง วินะจากการยิงโดน monster ครั้งหนึ่ง ต่อมานะฮะเป็น skill คลิกขวานะฮะ เราจะมาลองยิงให้ดูกัน นี่คือการคลิกขวาเฉยๆโดยไม่ชาร์จนะฮะ อ่ะลอยแบบนี้เลย ต่อมาเราจะชาร์จหนึ่งวินาที ยิงออกไป อ่ะดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ คลิกขวาค้างหนึ่งวินาทีแล้วปล่อยนะฮะ อ่ะต่อไปลองคลิกค้างสองวินาที ปุ๊บปล่อยออกไปนะฮะ จะค่อนข้างกว้างที่สุดเลยนะฮะ เห็นรอยรอยดำๆไหม แล้วก็ skill นี้ก็ใช้ energy นิดหน่อยนะฮะ ทีนี้เรามาดู passive ตัวละครนี้กัน ไม่ว่าเราจะโจมตีด้วยวิธีใดนะฮะ จะมีโอกาสติด Lucky Shot ก็คือจะออกลูกใหญ่ทันทีโดยที่เราไม่ต้องชาร์จนะฮะแบบเมื่อกี้เลยนะฮะเดี๋ยวเราจะดูใหม่นะฮะอ่ะลองยิงอัดปุ๊บนะฮะสามารถยิงซ้ำได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องชาร์จเลยนะฮะนี่คือ passive ทำงานนะฮะซึ่งความแรงอยู่ที่ สี่ เท่า magic damage นะฮะเพราะว่ามันเป็นชาร์จลูกใหญ่เสริมนิดนึงนะฮะสำหรับการโจมตีปกติเนี่ยจะมีระยะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ นิดๆนะฮะไม่ถึง สามสิบ ด้วย ยี่สิบเก้า กว่าๆนะฮะแล้วก็ถ้าเกินกว่านั้นก็คือยิงไม่โดนแล้วนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นการชาร์จยิงจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง บล็อกนะฮะเนี่ยฮะระเบิดอัดเลยนะฮะสรุปก็คือการชาร์จยิงนั้นมีระยะการยิงไกลกว่าการยิงปกตินั่นเอง ต่อมาเป็น skill กดเลขหนึ่งนะฮะเมื่อเรากดเลขหนึ่งจะเป็นการยิงปืนลงพื้นนะฮะเพื่อดันให้เราลอยขึ้นฟ้าแบบนี้เลยนะฮะซึ่งเราจะลอยอยู่บนฟ้าประมาณ หนึ่งถึงสอง วินาทีเนี่ยประมาณนี้แหละคล้ายๆการยิงปกตินะฮะแต่ว่าอันนี้เป็นการยิงลงพื้นนะครับแบบนี้เลยเห็นไหมครับว่าเราสามารถลอยได้ประมาณวิสองวินะฮะแบบชิวๆแล้วก็เราจะลอยสูงขึ้นเจ็ดบล็อกเลยนะฮะค่อนข้างสูงอยู่ทีนี้เรามาลองกับเจ้า monster กันนะฮะกดใส่นะฮะจะสร้าง damage หกเท่าของ magic damage นะฮะพร้อมกับดันเราขึ้นฟ้าเหมือนเดิมถ้าเรากดย้ำๆเรื่อยๆคือเราจะไม่ตกจากบนฟ้านะฮะเจ้า monster ตัวนี้ก็ทำอะไรไม่ได้นะฮะมึนมึนต่อไปถ้าเกิดเรากดแล้วยิงซ้ำแบบนี้นะฮะแทบจะแบบไม่ลงพื้นเลยนะฮะซึ่งสามารถ combo กันได้ทุก skill นะฮะทำให้เราลอยเป็นฟ้าได้ยาวๆนะฮะใช้คู่กับ passive ยิงซ้ำอะไรก็ว่าไปนะฮะตายแน่ๆมาถึง skill ท่าไม้ตายกันแล้วนะฮะ skill นี้ไม่มีอะไรพิเศษนะฮะแค่ Buff ยิงเร็วเฉยๆนะฮะนี่คือก่อนกดท่าไม้ตายและนี่ก็คือหลังกดท่าไม้ตายโอ้โหค่อนข้างรัวเป็นปืนกลเลยนะฮะก็คือเพิ่ม attack speed เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับให้เราวิ่งเร็วขึ้นนิดนึงกันนะฮะนี่ครับการเปลี่ยนแปลงของ status นะฮะก็ลอง pause และย้อนดูนะถ้าเกิดอยากเห็นความแตกต่าง โอเคทีนี้เราจะมาลองยิงกับ monster กันดูนะฮะว่าการที่เรายิงได้เร็วและรัวขนาดนี้นะฮะเจ้า monster ตัวนี้จะสามารถทนได้หรือเปล่านะฮะนี่ฮะความรัวความแรงอะไรขนาดนี้แต่จริงๆก็ยังถือว่าไม่แรงเท่าไหร่นะฮะก็จริงๆมันกระจอกมาเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะให้ดูตอนใส่ class gem เลยดีกว่าว่ามันจะดีขึ้นแค่ไหน โอเคใส่ class gem ก่อนนะฮะสีแดงซะด้วยเลเวลยี่สิบห้าเชียวนะครับตามนี้เลยใส่เรียบร้อยแล้วมาดูความแตกต่างกันนะฮะถ้าเกิด เรายิงที่กำแพงแบบปกตินะฮะก็จะเป็นแบบนี้เหมือนเดิมพอเรากด ulti นะฮะจะเปลี่ยนจากการยิงปกติให้เป็นการ charge shot ขนาดใหญ่ตลอดเวลาเลยนะฮะนี่ฮะความรุนแรงของมันพื้นนี่แตกกระจายกระจุยกระจายหมดเลยนะฮะและ cooldown skill รู้สึกจะลดลงเหลือยี่สิบวินะฮะจากสามสิบห้าวิ ลองกับพื้นดินมันไม่สะใจนะฮะต้องมาลองกับสิ่งมีชีวิตซะแล้วงานนี้พี่ขอสองเลยนะฮะก็ขอลากรวมแล้วก็กด ulti แล้วยิงยัดเลยนะฮะโอ้โหนี่คือความรุนแรงที่แตกต่างคือมันยิงแรงขึ้นมากเลยนะฮะแถมยังยิงหมู่อีกด้วยนะครับจากเมื่อกี้ที่ยิงทีละตัวอันนี้ยิงหมู่แถม cooldown ก็เร็วขึ้นด้วยนะฮะคือรุนแรงมากทำให้ Gunslinger นั้นเป็นอีกหนึ่งตัวนะฮะที่น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่ง แต่สิ่งที่ต้องแลกนะฮะก็คือเราจะเสียความสามารถในการบินนะฮะเนี่ยปกติเรากระโดดยิงมันจะบินใช่ไหม อ่ะเอานี้ล่วงนะฮะเหมือนกับว่าเราต้องใช้พลังในการยิงลูกใหญ่ทำให้เราไม่สามารถบินบนฟ้าได้แล้วนะฮะก็เป็นสิ่งที่ต้องแลกกันไปแต่ว่าคุ้ม มาดูความเห็นของชาวต่างชาติกันดีกว่าครับผมว่า Gunslinger เป็นตัวที่ทำ damage หมู่ได้ดีมากๆเลยตัวหนึ่งนะฮะแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือไม่สามารถควบคุม monster ให้มันแบบรวมเป็นหมู่คณะได้นะฮะอย่างมากก็ทำได้แค่ลอยบนฟ้าแต่ถ้าเราลอยบนฟ้าแล้วยิงเราจะไม่มี damage นะฮะเนื่องจาก damage หลักๆเรามาจากการกด ulti ถ้าไม่ตายนะฮะซึ่งกดแล้วจะไม่สามารถลอยได้เพราะงั้นต้องยิงจากระยะไกลเท่านั้นนะฮะและมันก็ไม่มี skill ในการชะงัก monster สัก skill หนึ่งเลยไม่มี stun ไม่มีล็อกไม่มีอะไรเลยนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดจะมีในทีมถามว่าคุ้มไหมคุ้มมากๆเลยนะครับเพราะมันเป็นตัวที่ถือว่ายิงแรงมากๆตัวหนึ่งในเกมเลยนะฮะถือว่าน่าสนใจน่าจับตามองและน่าเอาเข้าทีมอย่างมากสำหรับผมคิดว่ามันเป็นตัวตีไกลที่น่าเล่นมากๆเลยนะฮะ Gunslinger น่ะจะเด่นในการยิงหมู่จากระยะไกลนะฮะส่วน Shadow Hunter จะเด่นในเรื่องของการยิงเป้าหมายเดี่ยวนะฮะก็มีข้อดีกันไปคนละอย่างนะฮะตัวหนึ่งเป็นสาย magic ตัวหนึ่งเป็นสายกายภาพอ่ะก็ลองเอาไปคิดดูแล้วกันนะฮะจบไปแล้วนะฮะสำหรับ Gunslinger นะฮะสำหรับคลิปต่อไปใครอยากให้เป็นตัวอะไรสามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปได้เลยใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ใครที่มาใหม่และต้องการติดตามก็กด subscribe เลยครับผมนะฮะไว้เจอกันโอกาสต่อไปนะฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม